특별히 하고 싶은 태국어 있으신지 태양 씨 먼저 부탁드려요. 태국어.
ฮะ ขอคือจริงแล้ว
ดูดูไหนนะฟัง
ผมรักชาวไทยมากๆครับ
โอ้
ชัดไหม
ชัดไหมชัดไหม
ชัดเปล่า
ชัด
Is that right?
ไม่ชัดเดี๋ยวให้อีกรอบ
ผมรักไทยใจมากๆครับ
โอเคนี่ตอนนี้นะแต่ละคนเตรียมพร้อม
ครับ สุดยอดสุดยอด
เราจะไม่ขัดสมาธิแล้วเราจะไม่พูดนานเราจะส่งต่อเลย
ครับ ต่อมาฮะ
ซึ่งนี่
คุณซึงลีฮะ
เป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม
เป็นแบบนี้โอเค
โอเคโอเค โอเค เป็นแฟนกันไหมโอเคต่อมาครับคุณแดซอง
เอาละครับตอนนี้คิวต่อไปแดซอง
คุณแดซองฮะ
ถ้าลืมถามได้บอกถ้าลืมถามใหม่ได้
Speak Thailand
สวยมาก สวยสวย
อะไรนะ
สวย
สวย
สวยสวย
สวย
yeah
สวย สวย
สวยมาก
งง สวยมาก
สวยมากนะต่อมาฮะคุณจีดากอนครับ
โอเค จีแล้วกันครับ
น่ารักอ่ะ
บอกจริงๆก่อนว่า
มันต้องมี accent
ที่กรี๊ดขนาดนี้ไม่ได้ความหมายเพลงแต่ที่กรี๊ดเพราะว่าสำเนียงได้มาก
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยบอกเขาขออีกที
นะ ขออีกทีขออีกที
เพราะว่าสำเนียงเมื่อกี้ดี มากพวกเราตั้งใจฟังสำเนียงดีมาก
Again please
방금 발음이 너무나도 좋으셨대요. 그래서 한 번만 더 부탁드릴게요.
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
คือ พูดไม่ออกพูดไม่ออกเดี๋ยว
พูดตรงว่าพูดชัดกับบุโกะอีกอ่ะ
VIP Thailand เขาบอกว่าคุณอ่ะน่ารักอ่ะแล้วคุณจะไม่บอกว่าเขาต้อง
อีกทีบอกว่า
สุดยอด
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 อ่ะก็คิว together คิวกันไปคิวกันมา
โอ้โห สุดท้ายหนักหนักแล้ว
สุดท้ายงานหนักแล้วงานหนักแล้ว
อาการหนักครับพี่ท็อป
งานหนักแล้ว
네, 탑 씨.
ฝันดีนะ
อะไรอีกรอบเหรอ อีกรอบ One step
ฝันดีนะ
โอ้โห โอ้พูดแค่นี้เคิมแทบไม่อยากยืนเลยยืนอยู่อย่างเงี้ย
คือเรียกได้ว่าพอคุณท็อปพูดปุ๊บอยากจะหลับกันทันที
ยืนและสลบกันทั้งคอนเสิร์ต
เออพูดเป็น
เออพูดน่ารักทุกคนจริง
ต้องบอกว่าทั้ง5ท่านพูดภาษาไทยชัดมาก
พูดเก่งมาก
다 들 발음이 너무나도 좋으시대요.
โอ้โห
다섯 분들 다.
นะฮะก็
แล้ว บอกเขาว่า
เอ้ยเดี๋ยวบางคนน่ารักอ่ะบางคนสุดยอด เอาให้ตรงกันก่อนพูดคำว่าเป๊ะ เออ
ให้เขาพูด
น่ารักมากนะฮะอ่ะโอ